กับผม xvs Channel นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่น Minecraft เอาชีวิตรอด ซึ่ง Minecraft เราก็ได้ทำไปแล้วแหละ แต่ว่ามันพังไงแมปมันหายซึ่งผมต้องมาเล่นใหม่โอเค เราไม่รอช้าไปเริ่มตัดไม้กันเลยนะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยตัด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 ดู ตัดเข้าไปเลย อืม โอ้ยโอ้ย ต้นไม้นี่เราจะตัดไม้ขาวเหรอ โอ้ย ได้ต้นไม้อะไรมาเนี่ย โอ้ย นี่นี่นี่ หมดยังเอาหมดแล้วอ่ะทำไงดีอะหมดแล้ว เดี๋ยวผมขอปรับได้สักแป๊บหนึ่งนะครับ เพื่อจะได้มันเป็นอันลำบากทายายใจใจใจไม่เป็นอันลำบากทุย พูดอะไรไม่พูด พูดแบบว่าโอ้ย น่าสมควรน่าสมควร แล้วก็ลงไปเล่นต่อครับ อันแรกก่อน โอ้ยได้เสียงแกะร้องใช่ไหม โอเค เสียงวัวร้อง <laughs> เจอดีแน่เจ้าวัว ไปเลยไปเลย กดไปเลย เดี๋ยวครั้งนี้เราจะทำบ้านก่อนนะ เราจะยังไม่ลงเหมือง เอ้ยรำคาญว่ะ โห นี่ยังมีความเมตตานะเนี่ย เดี๋ยวก็ไม่ไว้ชีวิตหรอก มือปืนนะมือปืนเข้าใจว่ามือดาบไหมมือดาบ อ๋อ ยังจะยังจะ ท่านผู้ชมได้ยินเสียงบัวร้องไหมครับ เมื่อกี้ท่านผู้ชมอาจจะไม่ได้ยินเพราะว่า ผมปิดเสียงไปอย่างนั้นอะไรยังไงอะ นั่นแหละครับ เดี๋ยวเราจะปิดเสียงไปนะครับ โอเคเราปิดเสียงไปแล้วนะ เราจะขุดไปเรื่อยๆ ไม่มีวันเหนื่อยไม่มีวันพักไม่มีวันท้อไม่มีวันถอยเว้ย เข้าใจด้วยพี่คนจริง นะแอปเปิลมาครับ เฮ้ย รอ รอมันรีชาร์จเลือดเลย โห เราไปสร้างบ้านเลยนะ โอ้ย นี่ได้เมล็ดต้นไม้มาเยอะเลยอะ เดี๋ยวเราจะสร้างบ้านตรงนี้นะ เออ ใกล้ๆป่าไม้ก็ดีนะ วางปลูกป่าไม้ก่อน เอาให้มันห่างๆกันหน่อยสิ เดี๋ยวมันก็โตนะ เดี๋ยวเราสร้างตรงนี้ครับ save spawn point กันเลยนะครับ โอเค ขออนุญาต save spawn นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันหลง หลง มันหลง P O I N T spawn save spawn point เสร็จแล้วนะครับ โอเค มาเดี๋ยวเราจะมา craft ของกันเลย หืม skin สวยไหมล่ะ คุ้นๆไหม โอ้ย คุ้นๆเหรอ มันเหมือนในการ์ตูนเรื่องอะไรฮะ อะคุ้นอะคุ้นมากอะเหมือนการ์ตูนเรื่องอะไร โอ้ มาพอดีกันเลย ไม่เป็นไรหรอก นี่มาเดี๋ยวเราจะมา สร้างบ้านก่อนที่อยู่เราก่อน เราจะสร้างบ้านแบบระดับหนึ่งระดับสองระดับสาม มา อืมวางวางวางก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ โอเค ถ้าถึงห้าสิบ sub เมื่อไหร่ผมจะมาเปิดหน้าครับ เราได้เห็นหน้าผมแน่ ถ้าถึงห้าสิบนะ เยี่ยวเยี่ยว เยี่ยว เยี่ยว เยี่ยวเยี่ยวสุดแล้ว ต่อไปเราก็จะ ที่ผมเตรียมไม้ขาวมาเนี่ย ผมเตรียมมาสำหรับสร้างบ้านนะ เท่านั้นเพราะไม้ขาวมันจะสวยสวยสีขาวสวย ผมชอบสีอ่อน นี่ปึ๊บนี่ โอ้ย โอ้ยรวนไปหมดแล้วเนี่ย โอ้ย กระโดดขึ้น ที่นี่ไม่ใช่แหล่งบริจาคไม้นะจ๊ะ จะมันทิ้งเรี่ยราดแบบนี้ได้ไงวะ เอาอีกแล้ว โอ้โห โอ้ยน่าปวดหัวจริงๆ โอเค โอเค เราจะทุบไม้ตรงนี้ เสร็จแล้ว โอ้ยลำบากจริงมากแม่ โอ้ย ปวดหัวกับมันแหละ โอเคครับ สร้างบ้านเสร็จแล้ว เราจะมาคราฟโต๊ะคราฟกันเลยนะครับ นี่บ้านเราจะทำทรงแบบนี้ ในเมื่อมันปวดหัวยากนะใช่ไหม โอ้ย เราจะทำโต๊ะคราฟกันเลยนะครับ อืม อืม ทำขวานก่อน อืมขอเลยละ จะได้ไม่ต้องมายุ่งยาก ช่วงนี้ถ้าใครสนใจรับทำ intro ฟรีก็ ทำให้หน่อยนะครับ เพราะผมไม่ค่อยมี intro นะครับ ช่วยทำให้ด้วยนะครับ ใครรับทำ intro ฟรีครับ โอเค เดี๋ยวเราจะครับดาบ แล้วก็ไปหาอาหารกินก่อนเร็วเนาะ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  เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้ อนาคตอีกยาวไกลเลยอะแอปเปิ้ล แอปเปิ้ลแกบ golden apple เนี่ย โอ้ย เดี๋ยวเราจะครับ แอคก่อน แค่นี้แหละ เดี๋ยวเราจะไปล่าสัตว์กันนะครับ โอเค หวังว่าคงจะไม่หลงมั้ง เราจะขึ้นในทางนี้นะ เป็นบันไดของเรา ฮึบ ฮึบ อือ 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 โอ้ย นี่ นี่ ฮึบ นี่ อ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 ึบ นี่ เดินไปเดินมาเจอแต่ขี้ไก่ เจอแต่ไข่ไก่ เจอแต่ขี้ไก่ อาหารเจอ เจออาหารแล้วนะจ๊ะ นี่ตายเลยเป็นไงล่ะ เดินมาทีเดียวตายเลย อืม อืม เดี๋ยวเรายังไม่ได้มี pickaxe เลยนะ เอ้ยแต่เรายังไม่มีหินเลย หินน้ำมาหูดอะหินน้ำมาหูดอะ พอดีเลย เจ้าวัว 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 โอ้โห ตียากจริงๆ เจ้าวัว เจ้าวัว ขึ้นกันก่อนแล้ว นี่บ้านของเรา เห็นบ้านของเราไหม <laughs> เรามีอาหารกันกินครบแล้วใช่ไหม เดี๋ยวขอขุดหินแป๊บ ตรงนี้เลยแหละ โอเค นี่คือวิธีการขุดแบบชีวิต คุณเล่นไหมครับ คือผมจะขุดแบบนี้นะ ทำเป็นทาง ขึ้นด้วย อุ้ยแต่ว่ามันจะมืดแล้วดิ นี่ล่ะ พระเจ้าช่วย พระเจ้าช่วยเว้ย เจอฐานแล้ว มา ขุดไปเรื่อยๆเลยไปทำคบเพลิง ที่ผมเปิด normal นะ ผมไม่ได้เปิด hard โอเค เดี๋ยวเราพอแค่นี้ก่อนนะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ